เธอเป็นลูกสาวคนเล็กของคุณนายลีคุนฮี ผู้ก่อตั้งซัมซุงกรุ๊ปของเกาหลีใต้ เป็นที่รักและโปรดปรานของพ่อแม่มาตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าเธออยากได้อะไร พ่อของเธอก็ทำให้ทุกอย่างตามที่เธอต้องการ ตอนที่ลียินซินเกิด ตอนนั้นลีคุนฮีดำรงตำแหน่งรองประธานซัมซุงครบ1 ปีพอดี เป็นช่วงที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอ แล้วลีคุนฮีก็ยุ่งมาก จนไม่มีเวลาให้ลูกสาวทำให้ในวัยเด็ก ลียินซินขาดความรักจากพ่อ นี่เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย แต่ก็เป็นความโชคดีอย่างหนึ่ง ลูกตระกูลผู้สูงส่ง เป็นเรื่องยากที่จะมีทางเลือกเป็นของตัวเองพวกเขาแบกรับชะตากรรม และทิศทางของครอบครัว แต่ลียินซินไม่มีปัญหาแบบนี้เลย เมื่อเทียบกับพี่ชายและพี่สาวของเธอ เธอโชคดีกว่ามาก ในฐานะลูกคนเล็กของครอบครัว ลียินซินสามารถใช้ชีวิตในแบบที่เธอต้องการ เธอไม่ต้องทำงานหนักเพื่อครอบครัว เหมือนกับลีบูจิน พี่สาวคนโต เธอจึงเรียนสาขาจัดการศิลปะ และหลังจากเลิกเรียน ก็จะเล่นแข่งรถ ใช้ชีวิตอย่างอิสระ จนทำให้ลีบูจิน พี่สาวของเธออิจฉา ทุกคนต่างคิดว่าลียินซินมีความสุขมาก แต่เมื่อเธออายุได้ 26 ปี ก็เลือกแต่จบชีวิตด้วยตัวของเธอเอง อะไรที่ทำให้ลียินซินทำแบบนี้ หรือมีเรื่องอะไรในครอบครัวตระกูลสูงส่งที่คนไม่รู้กันแน่ ต่อไปเราจะไปฟังเรื่องราวเบื้องหลังของลียินซินด้วยกัน ในฐานะเจ้าหญิงเล็กแห่งซัมซุงกรุ๊ปเกาหลีใต้ไพ่ที่อยู่ในมือของลียินซินหยิบออกมาเมื่อไหร่ก็จะเป็นไพ่ใบใหญ่เสมอ ความงามและความเฉลียวฉลาดก็มีอยู่ด้วย บวกกับวุฒิการศึกษาสูงทำให้ได้รับความนิยมและเป็นที่พึงพอใจระดับชาติ แม้แต่ผู้สืบทอดซัมซุงอย่างลีจายองพี่ชายของเธอ ก็ยอมให้เธอ3 แต้ม แต่หญิงสาวผู้มั่งคั่งและมีชื่อเสียงคนนี้ กลับหงายไพ่ใบใหญ่ใส่ตัวเอง และจากไปอย่างน่าเสียดายในวัย 26 ปี นี่ทำให้ทุกคนตกใจมาก นี่ไม่อาจตัดความสัมพันธ์จากผู้ชายสองคนที่ใกล้ชิดกับเธอได้ ซึ่งคนหนึ่งคือลีคุนฮีพ่อที่รักเธอมากที่สุด ส่วนอีกคนคือผู้ชายที่เธอรักมากที่สุด ลีคุนฮีมีลูกทั้งหมด4 คน นอกจากลีจายองลูกชายคนโตแล้ว ที่เหลือ3 คนเป็นลูกสาวทั้งหมดแต่ลูก4 คนนี้กลับมีหนึ่งคนที่จากโลกนี้ไปก่อนเขา นั่นก็คือลียินซิน จากไปเมื่อปีคศ 2005 ในบรรดาพี่น้องทั้ง4 คน เธอเป็นลูกคนเล็กที่สุด รอถึงลียินซีเติบโตขึ้น ลีคุนฮีได้ครอบคลุมซัมซุงมาก และมั่นคงขึ้น ในเวลานี้ ลีคุนฮีเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ ในสายตาของประชาชน เขาได้สร้างรูปแบบของการทำงาน7 โมงเช้าเลิกงาน4 โมงเย็น ได้เปลี่ยนรูปแบบการทำงานและการหยุดพักผ่อนของทั้งเกาหลีใต้ซัมซุงกรุ๊ปได้เข้าสู่ช่วงการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ในปีคศ 1996 บริษัทได้พัฒนา CPU ที่เร็วที่สุดในโลก ในปีคศ 2000 บริษัทได้ในการวิจัยและพัฒนารังสีแคโทดชนิดแบนบางเฉียบเป็นรายแรกของโลก ในปีคศ 2007 สินทรัพย์รวมของบริษัทมีมูลค่าถึง 280.8 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ในเวลานี้ ลีคุนฮีกลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในเกาหลีใต้ ชีวิตของลียินเซนถูกกำหนดให้เป็นคนที่ร่ำรวย มีกินมีใช้ตลอดชีวิต ถึงแม้เธอจะไม่ทำงานตลอดชีวิต ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องชีวิตของความเป็นอยู่ เมื่อเธออายุ 20 ปี ก็มีหุ้นในซัมซุง 190 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้ว มีมูลค่าความรวยน้อยกว่าลีบูจิน พี่สาวของเธอเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่น่าเสียดายที่ลียินซินมีความสุข แต่ชีวิตไม่ได้โชคดีเลย เธอมีชีวิตถึงแค่อายุ 26 ปีเท่านั้น ที่น่าเหลือเชื่อยิ่งกว่านั้นคือ เธอจากไปด้วยเนื้อมือของตัวเอง เพราะความรัก อีกฝ่ายเป็นผู้ชายยากจน ที่ไม่มีเงินและไม่มีอำนาจ เพื่อความสุขของตัวเอง เธอโกรธพ่อของเธอมาก แล้วเดินทางไปไกลถึงสหรัฐเพื่อตามหาชายยากจนคนนี้ แต่ว่าการทุ่มเทของเธอกลับไม่ได้รับผลตอบแทนเท่าที่ควร สิ่งที่เธอได้มากลับกลายเป็นการทรยศต่อความรักทั้งสอง ที่มีต่อครอบครัวและความรัก ทำไมเธอถึงตกหลุมรักชายยากจน สุดท้ายเธอไปไหน และเมื่อมองย้อนกลับไปอีก 16 ปี ยังควรค่าแก่การไตร่ตรอง ในปีคศ 1979 ลียินเซนเกิดในตระกูลร่ำรวยอันดับหนึ่งของเกาหลี เป็นลูกคนเล็กของครอบครัว เนื่องจากลียินเซนเกิดค่อนข้างช้า จึงไม่ได้แข่งขันเพื่อแย่งชิงทรัพย์สินของซัมซุง แม้ว่าจะมีเงินมากมายหลายร้อยล้าน แต่ก็ไม่ได้มีความขัดแย้งตั้งแต่แรก และด้วยเหตุนี้ทางครอบครัวจึงรักเธอมากทำให้เธอใช้ชีวิตอย่างไร้กังวล และเป็นอิสระ ลียินซินมีพี่ชายหนึ่งคน และมีพี่สาวสองคน ไม่ต้องพูดอะไรมาก ก็รู้ว่าเธอต้องเป็นที่ชื่นชอบมากที่สุดในครอบครัว ไม่เพียงแต่พ่อแม่จะถือว่า เธอเป็นสมบัติล้ำค่า พี่ชายและพี่สาวของเธอ ก็ดูแลเธอเป็นอย่างดี ลียินซินเปรียบเหมือนดอกไม้ในเรือนเพาะชำตั้งแต่เล็กจนโต เธอไม่เคยพบกับความยากลำบากใดๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้พบกับผู้ชายคนหนึ่ง คนที่ทำให้เธอจากโลกนี้ไป ผู้ชายคนนี้มีชื่อว่า เจ้าหวนจีสำหรับลูกสาวคนเล็กอย่างลียินเซน ลีคุนฮีอดีตมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของเกาหลีใต้ มักจะให้ทุกอย่างตามที่เธอต้องการ ลูกสาวอยากกินอะไร แต่งตัวแบบไหน ก็สามารถกินใช้ได้ตามต้องการทุกอย่าง เพื่อไม่ให้ลียินซินกังวล ในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ลีกุนฮีก็ได้มอบทรัพย์สินมูลค่า 200 ล้าน ดอลลาร์สหรัฐให้กับเธอ ดังนั้นในขณะที่เพื่อนในวัยเดียวกันกับเธอ ยังคงดิ้นรนหาเงินทองก้อนแรกอยู่นั้น ลียินซินเป็นผู้หญิงที่ร่ำรวยที่สุด ที่มีทรัพย์สินกว่า 1,000 ล้านแล้ว และเมื่อบวกกับเธอเป็นลูกสาวของลีคุนฮี มหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุด จึงได้รับความสนใจจากประชาชนชาวเกาหลีใต้เป็นธรรมดา มีอยู่ช่วงหนึ่งลียินซินได้รับความนิยมมากกว่าดาราหลายคนด้วยซ้ำอาจเป็นเพราะมีชีวิตที่สบายเกินไป ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะมีคนช่วยจ่าย ดังนั้นลียินซินก็ทำเรื่องไม่ดีบ้างเป็นบางครั้ง นั่นคือในปีคศ 2003 ลียินซินในวัย 24 ปี ที่ว่างไม่มีอะไรทำ เธอก็เปิดบล็อก หลักๆแล้ว เพื่อบันทึกชีวิตของตัวเอง เนื่องจากสิ่งที่นำเสนอนั้นดูหรูหราและฟุ่มเฟือยเกินไป จึงดึงดูดความสนใจของคนเกาหลีใต้อย่างรวดเร็ว กลายเป็นบล็อกส่วนตัวที่มียอดผู้เข้าชมสูงสุดในเกาหลีใต้ ในระยะเวลาสั้นๆ ในช่วงเวลาหนึ่ง เว็บไซต์นี้ได้รับความสนใจอย่างบ้าคลั่ง ขณะเดียวกัน ชาวเน็ตเกาหลีต่างชื่นชมสาวติดดินคนนี้มากโหวตให้เธอเป็นหญิงสาวขวัญใจชาวเกาหลี เป็นธรรมดาที่มีคนชอบ และจะมีคนเกลียดมัน หลังจากนั้นไม่กี่เดือนลียินซินก็ปิดบล็อกของเธอทันที เป็นเพราะหลังจากที่ลีคุนฮีรู้ว่าบล็อกของลูกสาวอาจจะส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของซัมซุงกรุ๊ปจึงสั่งให้เธอปิดทันที ในเกาหลีใต้พ่อแม่มีอำนาจสูงสุด ถึงแม้ว่าลียินซินจะเป็นลูกหลัก แต่เธอก็ยังเชื่อฟังความเห็นของพ่อแม่ในเรื่องสำคัญ ดังนั้น แม้ว่าเธอจะไม่เต็มใจ แต่เธอก็ยอมตัดงานอดิเรกของตัวเองออก การปิดบล็อกเธอเป็นครั้งแรกที่ลีคุนฮีเข้ามาก้าวก่ายชีวิตของลียินซินมากดีที่เรื่องนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบมากนัก อย่างไรก็ตาม ครั้งแรกถือว่าไม่เป็นไรครั้งที่สองกลับไม่จำเป็นแล้ว หลายปีต่อมา ลีกุนฮีเสียใจที่ก้าวก่ายชีวิตของลูกสาวตัวเองเกินไป ถึงแม้ว่าเขาจะเสียใจมากแค่ไหน ก็ช่วยอะไรไม่ได้อีกแล้ว เพราะคนที่จากไปแล้วไม่มีวันหวนกลับมา บางทีการถูกบังคับให้ปิดบล็อกอาจจะทำให้ลียินซินเศร้าใจมาก ดังนั้นเธอจึงค่อยๆสนใจการแข่งรถ ลูกคนรวยมักจะเป็นแบบนี้พวกเขามักจะหาเรื่องน่าตื่นเต้นทำอยู่เสมอ และการแข่งรถก็เป็นเรื่องดี เป็นการเผาผลาญเงิน และให้ความตื่นเต้นอีกด้วย แม้ว่าลียินซินจะเป็นเด็กผู้หญิง แต่เธอก็มีทักษะการขับรถที่ยอดเยี่ยม เมื่อได้ยินว่าลูกสาวของตัวเองชอบแข่งรถ ลีคุนฮีก็ไม่คัดค้าน แต่กลับสนับสนุนอย่างเต็มที่ พิจารณาถึงเรื่องความปลอดภัยของลูกสาว เขาทุ่มเงินจำนวนมากซื้อรถแข่งหรูมาให้ลียินซินหลายคัน ในความคิดเห็นของเขาอย่างน้อยงานอดิเรกของลูกสาว ก็ไม่ส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของซัมซุงกรุ๊ปแต่ลีคุนฮีคิดผิดเพราะในสนามแข่งรถลียินซินได้พบกับชายคนหนึ่งที่ทำให้เธอจากไปในที่สุดทำไมเจ้าหญิงน้อยแห่งซัมซุงกรุ๊ปถึงตกหลุมรักชายยากจน แล้วทำไมความสัมพันธ์นี้ถึงถูกหัวหน้าซัมซุงคัดค้านล่ะ นั่นคือพบค่ำหนึ่ง เธอกำลังแข่งขันในเส้นทางที่ยาก และเธอไม่สามารถผ่านโค้งนี้ไปได้ หลังจากพยายามมา 3-5 ครั้งแล้ว หลี่ยินซินก็ระเบิดอารมณ์ออกมา หาว่าคนที่นำทางให้เธอไม่เป็นมืออาชีพ ขณะที่หลี่ยินซินกำลังจะยอมแพ้กลับบ้าน จู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น รู้ไหมว่าทำไมคุณถึงล้มเหลวตลอด หลี่ยินซินหันหน้ามองกลับไปดู เห็นว่าคนพูดเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่ เนื่องจากตอนนั้นดึกแล้ว หลี่ยินซินจึงเห็นหน้าเขาไม่ชัด แต่โดยรูปร่างและเสียง คนคนนี้น่าจะยังเด็กอยู่ น้ำเสียงของคนคนนั้นกำลังตั้งคำถามและเป็นการสั่งสอนทำให้หลี่ยินซินไม่พอใจเป็นอย่างมาก เธอเป็นเจ้าหญิงเล็กแห่งซัมซุงกรุ๊ปตั้งแต่เล็กจนโต นอกจากพ่อแม่แล้ว ก็มีไม่กี่คนที่กล้าพูดกับเธอแบบนี้ แต่อีกฝ่ายไม่รอให้เธอตอบ เขาก็พูดต่อว่า คุณผ่านไปไม่ได้ เป็นเพราะคุณดับเครื่องยนต์ก่อนถึงโค้งทุกครั้ง เพราะคุณไม่ไว้ใจระบบนำทางรอบตัวคุณมากพอ ลี่ยินซินจึงพบว่า เป็นเพราะตัวเองไม่เชื่อในการนำทางจริงๆทำให้ครึ่งวินาทีก่อนเข้าโค้งเธอเกิดความลังเลทุกครั้ง และทำให้เลี้ยวรถไม่สำเร็จ ในขณะนั้น หัวใจของลี่ยินซินเหมือนถูกบางอย่างครอบงำไว้ แล้วเธอผู้หญิงยโสก็ตอบกลับด้วยเสียงต่ำว่า คุณเก่งมาก ช่วยสอนฉันได้ไหม อีกฝ่ายก็ตอบตกลงทันที ลี่ยินซินมอบพวงมาลัยให้เขาอย่างไม่ลังเล แล้วเธอก็นั่งข้างคนขับ และแน่นอน ลี่ยินซินที่พยายามเข้าโค้งไม่สำเร็จหลายครั้งชายคนนั้นก็ทำผ่านไปได้ เมื่อลงจากรถ ใจของลี่ยินซินเต้นแรงมาก เธอถามชื่ออีกฝ่าย และเธอถึงรู้ว่า เขาชื่อเจ้าหวนยี่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ ปัจจุบันทำงานเป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุนในบริษัทมหาชน ถึงแม้ว่าที่บ้านจะมีเงิน แต่เมื่อเทียบกับซัมซุงกรุ๊ปแล้ว เขาก็ยังด้อยกว่ามาก แต่หลังจากรอสักพักลี่ยินซินก็ไม่เห็นเจ้าเหยียนวี่ถามชื่อเธอทำให้เธอเสียหน้าเล็กน้อย จึงทำได้แต่เริ่มแนะนำตัวเองว่า ฉันชื่อลียินซิน ฉันเป็น ยังไม่ทันที่ลียินซินจะพูดจบ เจ้าหวันยี่ก็ขัดจังหวะเธอ ที่จริงเขารู้ตัวตนของลียินซินมานานแล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องแปลกลียินซินเป็นลูกสาวของลีคุนฮีเธอสวยมาก ยังเคยเป็นเจ้าของบล็อกเกอร์ที่ได้รับความนิยมที่สุดในเกาหลีใต้ชายหนุ่มอย่างเจ้าหวนยี่จะไม่รู้จักเธอได้อย่างไร เป็นการพบกันครั้งแรกระหว่างลียินซินกับเจ้าหวนยี่แต่สัญญาณต่างๆ กลับแสดงให้เห็นว่า ก่อนหน้านั้นหลี่ยินซินตกหลุมรักเจ้าหวนยี่อย่างสุดซึ้งแล้วพอเธอได้รับการปกป้องจากพ่ออย่างดีมาตั้งแต่เด็ก เธอจึงไม่ได้สัมผัสกับโลกภายนอกมากนัก เจ้าหวนยี่ก็เหมือนคลื่นที่ทำลายชั้นปกป้องของเธอ แล้วเข้าสู่โลกภายในของเธอทันที หลังจากดื่มกาแฟเสร็จหลี่ยินซินก็เอาเบอร์โทรศัพท์ของเธอให้กับจ้าวเหวินยี่และรอคำเชิญจากเขา ที่จริงแล้วหลี่ยินซินไม่มั่นใจเลยว่าจ้าวเหวินยี่จะติดต่อเธอได้หรือไม่ เธอจึงได้แต่คาดหวังและไม่สบายใจ ปรากฏว่าในเย็นวันนั้นจ้าวเหวินยี่ก็ติดต่อเธอ ซึ่งทำให้หลี่ยินซินที่กำลังตกหลุมรักดีใจมาก หลังจากนั้นไม่นานทั้งคู่พัฒนาจากเพื่อนมาเป็นคนรัก วันหนึ่ง ขณะที่ทั้งคู่เดทกันอยู่นั้น ก็ถูกนักข่าวตามถ่ายรูปตลอด วันถัดมาก็มีภาพของจ้าวเหวินยี่และหลี่ยินซินที่กำลังออกเดทพาดหัวข่าวบันเทิงทำให้มีประเด็นการถกเถียงกันอย่างคึกคัก แต่น่าเสียดายที่ความสัมพันธ์นี้จบลงด้วยโศกนาฏกรรม สาเหตุหลักคือฐานะครอบครัวของจ้าวเหวินยี่แตกต่างจากหลี่ยินซินมากเกินไป จึงถูกหลี่คุนฮีคัดค้านอย่างหนัก สาวที่แสนรวยตกหลุมรักชายยากจนตั้งแต่แรกเห็น เรื่องแบบนี้มักจะเกิดขึ้นเฉพาะในละครทีวีเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงเป็นไปได้ยากมาก การพบกันที่สนามแข่งรถทำให้หลี่ยินซินและจ้าวเหวินยี่ได้มาพบกัน แต่คนทั้งสองที่รักกันกลับไม่ได้คิดเลยว่า ระหว่างพวกเขาเป็นไปไม่ได้ เพราะมีคนติดตามพวกเขามานานแล้ว ซึ่งคนนี้ก็คือหลี่คุนฮี เมื่อหลี่ยินซินบอกพ่ออย่างดีใจว่า เธอกำลังจะแต่งงานกับจ้าวเหวินยี่ พ่อที่รักเธอมาตลอด กลับคัดค้านการแต่งงานครั้งนี้ ขอให้ลูกสาวเลิกกับจ้าวเหวินยี่ทันที พูดตามหลักเหตุผลแล้วทรัพย์สินทางการเงินของซัมซุงจะเลี้ยงคนอยู่เฉยๆสักคนไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่จ้าวเหวินยี่ไม่ใช่คนที่อยู่เฉยๆ แล้วทำไมหลี่คุนฮีถึงไม่ยอมรับเขาล่ะ ที่จริงแล้ว เรื่องนี้เริ่มมาจากลี่บูจิน พี่สาวคนโตของลี่ยินเซน ปรากฏว่าเมื่อไม่กี่ปีก่อนหน้านี้ ลี่บูจินเด็กสาวสวย ตกหลุมรักเหลินโยจายบอดี้การ์ดของเธอเอง แต่กลับบังคับให้พ่อแม่ยินยอมในการแต่งงานครั้งนี้เหลินโยจายมาจากครอบครัวธรรมดา และตำแหน่งของเขาในซัมซุงกรุ๊ปนั้นไม่สูงมากนักซึ่งทำให้ลีคุนฮีอับอายมาก และแน่นอนว่าเขาคัดค้านอย่างหนักแต่ลีบูจินผู้มีความเด็ดเดี่ยว กลับไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว ยืนกรานที่จะแต่งงานกับเหลินโยจายลีคุนฮีที่ถูกบีบอย่างไม่มีทางเลือกทำได้แค่มองดูลูกเขยผู้ยากจน เดินเข้าประตูบ้านของตระกูลต่อหน้าต่อตา หลังจากที่เหลินโยจายแต่งงานกับลีบูจิน เขาได้รับการปลูกฝังอย่างมากจากลีคุนฮีและยังส่งเขาไปชุบตัวที่ต่างประเทศ แต่คนที่ไม่กล้าหาญอย่างเขากลับทำอะไรไม่สำเร็จเลย สุดท้ายการแต่งงานครั้งนี้ก็จบลงด้วยการหย่าร้างเหลินโย่จ่ายจึงฉวยโอกาสนี้เอาค่าเลิกลาจากซัมซุงมูลค่า 14.1 พันล้าน แม้ว่าการแต่งงานของลีบูจิน กับเหลินโย่จ่ายจะยังไม่ถึงจุดแตกหัก แต่เพราะความโกรธและความอับอายของลีคุนฮีนั้นยิ่งใหญ่มาก สิ่งที่เขาคิดไม่ถึงก็คือ เรื่องไม่ดีของลูกสาวคนโต จะเกิดขึ้นกับลูกสาวคนเล็กอีกครั้ง ในฐานะพ่ออย่างเขา เขาจะต้องออกมาปกป้องลูกสาวอย่างแน่นอน ดังนั้นลีคุนฮีจึงรีบตามหาเจ้าเหวินยี่ทันที เขาใช้ตำแหน่งประธานซัมซุงกรุ๊ปและฐานะพ่อของลียินซิน ขอให้เลิกกับลูกสาวของตน การมาถึงของวันนี้ไม่ได้ทำให้เจ้าเหวินยี่แปลกใจเลย เพราะเขารู้ตัวตนของแฟนสาวอยู่แล้ว จึงรู้ดีว่า ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่มีทางราบรื่นอยู่แล้ว แต่ท่าทีของลีคุนฮีเกินความคาดหมายของเจ้าเหวินยี่ เขารู้ดีว่า ตราบใดที่ลีคุนฮีเป็นอุปสรรคขวางอยู่แบบนี้ ลียินซินกับเขาก็คงเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน สุดท้ายเจ้าเหวินยี่ก็ตอบตกลงลีคุนฮี แต่เขากลับไม่รับค่าจ้างเลิกตามที่ลีคุนฮีสัญญาไว้ แม้ว่าเงินก้อนนั้นจะเป็นเงินก้อนใหญ่หลายล้านก็ตาม เจ้าเหวินยี่เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยที่ไปเรียนต่างประเทศ ครอบครัวก็เป็นคนชนชั้นธรรมดา บางทีอาจจะเป็นเพราะการสอนที่ดี และการศึกษาที่สูงของเขาทำให้เขาไม่ค่อยสนใจเรื่องเงิน และทรัพย์สินนอกกาย หรือเพราะเขาไม่อยากให้ความสัมพันธ์ที่จริงใจนั้นมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่กี่วันต่อมา เจ้าเหวินยี่บอกกับลี่ยินซินว่า เขากำลังจะไปอเมริกา และขอจบความสัมพันธ์อย่างสุภาพ ลี่ยินซินไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เธอได้ยิน เธอรักเจ้าเหวินยี่มาก และเชื่อว่าเจ้าเหวินยี่ก็รักเธอเช่นกัน แต่ตอนนี้จู่ๆอีกฝ่ายก็ขอเลิก เพื่อค้นหาคำตอบ ลี่ยินซินก็หนีไปอเมริกาด้วยเช่นกัน หลังจากเจอกันที่ต่างประเทศถ่านไฟเก่าก็ลุกขึ้นมาอีกครั้ง แต่หลังจากนั้นไม่นาน เจ้าเหวินยี่ก็เลือกยอมรับความจริง เขาบอกสาเหตุเลิกลากับลี่ยินซินและย้ำว่าเขาจะทำตามสัญญา หลังจากนั้นไม่นาน ลี่ยินซินก็กลับมาที่บ้าน ขอร้องให้พ่อส่งเธอไปเรียนต่อที่อเมริกา ลีกุนฮียอมรับคำขอของลูกสาว แต่เขามีข้อแม้ว่า เมื่อลูกสาวเรียนจบกลับมา จะต้องแต่งงานตามที่ครอบครัวจัดให้ ลี่ยินซินยอมรับ แต่ในใจกลับคิดที่จะแต่งงานกับเจ้าเหวินยี่ที่อเมริกาก่อน อย่างนี้พ่อแม่ก็จะคัดค้านไม่ได้ แต่สิ่งที่คิดไม่ถึงก็คือ หลังจากที่เจ้าเหวินยี่รู้ความคิดของเธอแล้ว ก็ไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอการแต่งงานนี้สำหรับลี่ยินซินแล้ว นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะได้อยู่กับคนรัก แต่ในมุมมองของเจ้าเหวินยี่นี่เป็นการกระทำที่ไม่ดี ลี่ยินซินไม่คิดว่าเจ้าเหวินยี่จะปฏิเสธเธอ ณ ตอนนั้น เธอรู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวมาก พ่อไม่ยอมรับ ถูกแฟนหนุ่มปฏิเสธ ใช้ชีวิตโดดเดี่ยวในต่างแดนทำให้ลี่ยินซินรู้สึกหดหู่จนกลายเป็นโรคซึมเศร้า เธอไม่คิดว่าพ่อที่รักเธอจะกลายเป็นอุปสรรคในความรักของเธอ เนื่องจากเจ้าเหวินยี่ยืนยันที่จะเลิก ลี่ยินซินทำได้เพียงกลับไปอพาร์ตเมนต์ของเธอด้วยความสิ้นหวัง และ2-3วันต่อมา เธอก็จากไปอย่างเงียบๆ นั่นคือวันที่ 18 พฤศจิกายน ปีคศ 2005 ลี่ยินซินเพิ่งฉลองวันเกิดครบรอบ 26 ปีได้ไม่นาน หลังจากที่ลียินซินจากไป ลีคุนฮีก็เสียใจมาก แต่ทุกอย่างไม่สามารถกลับมาได้แล้ว เมื่อย้อนกลับไปในปีนั้น เขาไม่สามารถห้ามลูกสาวคนโตให้แต่งงานกับเด็กยากจนได้ จนทำให้การแต่งงานของลีบูจินล้มเหลว แต่ตอนนี้เขาห้ามไม่ให้ลูกสาวคนเล็กรักกับเด็กยากจนได้สำเร็จ แต่กลับทำให้ลียินซินจากไป การกระทำย้อนแย้งนี้ ผลที่ได้มากลับกลายเป็นโศกนาฏกรรม นี่อาจเป็นโชคชะตาของลีคุนฮี และลูกสาวทั้งสองคน คนที่น่าสงสารที่สุดคือลียินเซน เธอมีทรัพย์สินมูลค่าสุทธิกว่า 1,000 ล้าน เธอมีหน้าตาเหมือนนางฟ้า แต่กลับเลือกจบชีวิตเพื่อความรัก ในวัย 26 ปี ทั้งหมดนี้มันคุ้มค่าจริงๆหรอ ที่จริงแล้ว การเกิดในตระกูลที่ร่ำรวย ก็มีปัญหาแบบคนรวยเช่นกัน คนธรรมดาอิจฉาคนรวยที่มีทรัพย์สินเงินทอง บางทีลูกหลานคนรวย ก็อาจจะอิจฉาคนธรรมดา ที่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติแบบคนทั่วไป และมีความรักได้โดยที่พ่อแม่ไม่ได้ห้าม แต่อย่างไรก็ตาม อย่ายอมแพ้ง่ายๆ ถึงจะเป็นการเคารพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือข้อเสนอเกี่ยวกับช่องเรา โปรดฝากข้อความด้านล่าง แล้วพวกเราจะค่อยๆปรับปรุงนะครับ หากว่ามีตรงไหนที่บกพร่องไป ก็พิมพ์ส่งมาได้เลยนะครับ พวกเราจะพยายามแก้ไขให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณครับ